อ่า
ครับผม
สวัสดีครับตีตี
สวัสดีครับตี๋ตี๋เองครับ
แสบตาไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ่าโอเค โอเคสวัสดีครับตีตี
สวัสดีครับตี๋ตี๋เองครับ
เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ ไม่เป็นเงา
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมาก เพราะว่าเหมือนแบบ CraftyCotton เขามี creator ที่เหมือนพูดไปเมื่อกี้ก็คือเหมือนเขาแบบสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ ลงบนเสื้ออะไรแบบนี้แล้วแบบมันก็
อ่า
เราก็อยากสนับสนุนเขาอะไรอย่างงี้ก็เลยมา
เรียกได้ว่าทาง CraftyCotton เขาก็เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถมาแบบมีโอกาส่แสดงผลงาน
ใช ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าทุกคนสามารถแบบเอาผลงานของตัวเองเนี่ยไปใส่ในเสื้อได้ใช่
อืม
หรือว่านอกจาก product เสื้อก็คือมี กระเป๋าแล้วก็หมวกนะฮะ ใช่ครับ
อ่าปกติเราเป็นคนแบบชอบแบบแนววาดรูปหรือว่าแนวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ปกติชอบชอบชอบถ่ายรูปมากกว่าวาดรูป
เออ
อืม
ถ้าอย่างนี้เราคิดว่าเราจะแบบเอาผลงานรูปเราไปลงบ้างไหม
อุ้ยอันนี้ก็
เพราะมันก็ได้ทุกแบบทุกแบบเลย
แต่อันนี้น่าสนใจนะแบบเหมือนแบบว่าถ้าเราเอาผลงานของตัวเองลงใส่ในเสื้อได้อย่างเงี้ยมันน่าจะเท่มากใช่
อ่าฮะ เออเผื่อแฟนคลับ number one เราจะมาซื้อ
อื
เออ่
มใช เผื่อแฟนคลับ Number One จะมาซื้อ
เออ
วันนี้แฟนคลับ Number One ก็สู้ๆนะครับ
<laughs> เอาเลยเหรอ
อืม
อ่ะแล้วแบบเป็นไงตื่นเต้นไหมพอแบบต้องขึ้นเวที on stage
อุ้ยเอาจริงๆมาคนเดียวเลยตื่นเต้นมาก <laughs> ใช่ครับก็ตื่นเต้นอืม ครับ
อ่ะงั้นให้ตีฝากแฟนๆหน่อยนึงใครที่อยากจะแบบโชว์ผลงานศิลปะของตัวเอง
อ่า
ให้มาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ได้
ได้ครับผมก็ สำหรับใครที่อยากเอาผลงานตัวเองนะครับไปใส่ในเสื้อหรือว่า product อื่นๆก็คือสามารถได้ที่ CraftyCotton เลยนะครับเหมือนเขาจะเปิด แพลตฟอร์มเว็บเร็วๆนี้ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเรา
ครับ
อ่ะ
เป็นไงบ้างก็
ลุยเดี่ยวลุยเดี่ยว
ดูเดี๋ยวก็สบายดีไม่เหงาเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ว่าก่อนขึ้น stage เรามีการขอกำลังใจเหรอ
เหงาเหงาเหงามากแบบอยากมีกำลังใจ
อ๋อแต่ว่าก็มีกำลังใจส่งมาเหรอคะ
อืม ก็มีครับมีเขาก็แบบก่อนก่อนจะลงมาแค่ประมาณห้านาทีเขาก็ส่งมาบอกว่าเขาโทรมาบอกว่าสู้ๆนะตื่นเต้นหรือเปล่าอะไร
เออ อ่ะแล้วยังไงแล้วยังไง
เราก็เลยบอกว่าไม่ตื่นเต้นหรอกแบบ สบายมากมาคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดถึงนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ แบบได้ได้ได้ทำได้ทำได้ทำได้
อ่า หมายถึงอะไรก็คิดถึงนะ
ใช่ใช่ก็คิดถึงกันเพราะว่าปกติออกงานด้วยกันบ่อยใช่ครับ
เออ เออแล้วมีพูดอะไรอีกไหมที่บอกให้กำลังใจอะไร
ไม่มีนะเขาก็เออสู้ๆนะครับอะไรเงี้ยใช่เป็นปกติเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวเลยเขาบอกว่าตีทำได้อยู่แล้วอืม
อืม พอพอมาคนเดียวเลยเลือกเพลงใกล้ใจมาร้องหรือเปล่า
อืมใช่ครับก็เพราะว่าเพลงใกล้ใจเนี่ยปกติก็ร้องร้องกับพี่ป๋อวันนี้ก็เลยร้องคนเดียวแทน
อ๋ออย่างนี้เราก็ต้องเรียกพี่ป๋อมาเวอร์ชันตามหาก่อนเลยนะ
อุ้ยมันจะอุ้ย มัน
เว้ยเพราะว่าแบบ
ไม่จะเสียงดังเกินไหม
อ่านิดนึง เฮ้ย
พี่บอ
ปุ๊บมาเลย
ไหน
ไม่ใช่โทรศัพท์มา
อ๋อโทรศัพท์มา
เออ
อืม
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไม่มีการโชว์ลีลาทุบสะโพกนะคุณจะเป็นสะโพกหลักของดูมันดีเหรอ
เป็น เรียกว่าเราเต้นได้ดีกว่าใช
เออ่
แต่ถ้าแบบเป็นสะโพกหลังดูมันดีนี้ อาจจะต้องแพ้พี่ก้องชิโร่
โอ้โห
เออ
คุณคิดว่าแบบสู้เขาไม่ได้เหรอ
ใช่เขา main dance
เฮ้ยแต่นุนิวก็ใช่ย่อยนะค่ายคุณสะโพกหลักกำลัง
โอ้ย ใช่ เก่งมากแต่ละคน อืม
เออแล้วเราไม่อยากเป็นมั้งเหรอ
อืม
ขึ้นชาจริงอะไรกับเขาบ้าง
ก็เป็นได้ แต่ว่าเราเราเป็นแบบส่วนใหญ่เราเป็น เขาบอกว่าเราแบบ visual ไงที่ค่ายอ่ะอืม
อ๋ออันนี้ใครบอกเรา
พี่เก่งบอกมาพี่เก่งบอกมาใช่เพราะว่าปกติเราคุยกับพี่เก่งตลอดว่าแบบเออพี่เก่ง
อ๋อพี่เก่งบอกมา
พี่เก่งเป็น main dance ไงเดี๋ยวผมเป็น visual เอง
อืม
ครับ
นะคะอ่ะ
ล้อเล่นนะครับ
ไม่อ่ะพี่พี่ถามหน่อยช่วงนี้ตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นทำไมมันแบบกระชับมิตรกันมากขึ้นหรอ
ไม่มันก็แบบว่าตีกับพี่
ญี่ปุ่นมันทำไมญี่ปุ่นมันดีมาก
ตีหมายถึงตีกับพี่ป๋อใช่ไหม
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อใช่ตีกับพี่ป๋อก็สนิทกันมากขึ้นไง ใช่หลังจากกลับญี่ปุ่นก็คือ พอไปญี่ปุ่นเราได้แบบนั่งกินข้าวกันแบบทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
มีเวลาคุยกันมากขึ้นเยอะกว่าเดิมได้สนิทกันเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับใช่
เป็นยังไงทริปญี่ปุ่นมันเป็นยังไง รีวิวหน่อยสิ
ขนมอร่อยกับข้าวอร่อยอะไรก็ดีไปหมดเออ
อ่า
เพราะว่า มีพี่ๆคนอื่นด้วยเออใช่
อ่า อ่าแต่ว่าเรานั่งทานข้าวนั่งตรงข้ามกับพี่ป๋อเรา
ฮะ
เรานั่งตรงข้ามหรือเรานั่งข้าง
เอาความจริงใช่ไหมความจริงความความจริงนั่งนั่งนั่งข้างๆครับนั่งข้างๆ
ๆเออ
บอกนั่ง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 ตรงนี้
นั่งข้างๆเราเป็นไงดีไหมคะ
ก็มีแบบตัด ตัด ตัดเนื้อหมูอะไรเงี้ย
เออ
มีมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างนิดๆหน่อย
เป็นไงพี่ป๋อ take care ดีเหรอหรือว่าไงใครเป็นคนดูแลเราดูแลเขาหรือเขาดูแลเรา
ๆก็ ส่วนใหญ่ สลับกันสลับกัน เออ
เออ อืมทำไมพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจีเขินทำไม
ครับนิดนึงก็มีบ้าง
เออ ดีมากแล้วยังไงเดี๋ยวช่วงเนี้ยพี่ป๋อเขาแบบดูติดเรานะ
เหรอครับ
เอออย่างเมื่อวานมันก็มี moment แบบ
ไม่คือปกติพี่ปอ
เดี๋ยวนี้รู้สึกแบบมันมีการแบบแตะตัวกล้าแตะตัวกันมากขึ้น
ไม่ ปกติก็เล่นกันกันประมาณนี้แหละแต่ว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยลงโซเชียลไงเออ
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นหรอ <laughs> ยังไงแล้วปกติปกติก็คือแบบอย่างนี้เลยเหรอเวลาเรา
อ่าแบบ
นั่งเขาก็จะมานั่งข้างๆเราอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เขาก็จะมาแบบมาให้กำลังใจตอนแต่งหน้า
หรอ
จริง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 
เราต้องการกำลังใจตอนแต่งหน้าด้วยเหรอคะ
ไม่ก็เขา เราก็ต้องการบ้างแต่เขาเขาชอบมาเล่นด้วยไงมาเล่นด้วยใช่เวลาตีเวลาเขาแต่งหน้าตีก็ไปเล่นด้วยบ้างแต่ว่าแบบไม่ค่อยลงในโซเชียลเท่าไหร่
อ๋อแล้วทำไมเมื่อวานมันถึงมีเหตุการณ์ได้แบบรูปในโซเชียลเยอะลูก
ก็เมื่อวานอยู่ๆพี่บอกเขาก็แบบเดินมาแล้วเขาแบบอย่างนี้เลยปุ๊บอย่างนี้เออใช่ครับ
เออ เขามากอดข้างหลังด้วยอ่ะเนาะ
ครับผมใช่ฮะ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นเลยครับ
เออ มันเขินไหมติ๋ว
มันก็มีบ้างนะ
มันเขินแค่ไหน
พูด ฮะ
มันเขิน
ถ้า ระดับความระดับความฮอปนี้ประมาณเจ็ด
เจ็ด
อืม
เจ็ดเองเหรอแสดงว่ามันต้องมีสามารถพบได้กว่านี้
ก็ต้องรอดูในอนาคตหรือเปล่า ไม่รู้
ช่วงนี้คิดว่ายังไงมันความสนิทกับพี่ป๋อมันเพิ่มขึ้นแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อืม เอาจริงก็เหมือนพอเราสนิทกันมากขึ้นก็แบบ ก็เหมือนเหมือนทุกครั้งที่เคยตอบก็คือแบบ เราก็มีให้กำลังใจกันทุกครั้งแบบเวลาที่ออกงานอะไรเงี้ยใช่ก็จะแบบทักไปหาแกบอกว่า เออ วันนี้พี่เก่งมากอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องเหนื่อยนะแบบพรุ่งนี้สู้ๆอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอย่างเช่นแบบ อย่างเช่นแบบก่อน
ตียิ้มคนเดียวตีไม่เล่าพี่จะรู้ไหมลูก
<laughs> ไม่อย่างเช่นก่อนมาวันนี้ใช่ไหมเขาก็แบบว่าเมื่อคืนก่อนที่โทรมาตอนเช้าเนี่ยเขาก็บอกว่าเออพรุ่งนี้ไม่ต้องเครียดนะสู้ๆอะไรอย่างงี้เออใช่
ก่อนนอนหรอก็ส่งข้อความมาบอก
ใช่
อันนี้บอกหรืออะไร
ฮะบอกวันนี้บอกก็พี่ถามว่า
อันนี้ เล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟังเพราะพี่ๆถามว่าสนิทกันมากขึ้นแค่ไหนอะไรแบบนี้
อะไรอย่างตอนแล้วอย่างตอนเช้าเขา
ครับ
ส่งข้อความมาด้วยหรือเปล่า
ตอนเช้ามีโทรมา มีแค่โทรมา
แล้วตอนก่อนขึ้นเวทีก็โทรมาอีก่
ใช ใช่
แสดงว่าอย่างนี้พี่ป๋อเขาเป็นห่วงหรือเปล่า
อืมฮะ
พี่ป๋อเขาเป็นห่วงเราหรือเปล่า
ใช่เขาเป็นห่วงเราครับเขาแบบอยากให้เราทำออกมาให้มันดีไงใช่อืม
อืมแล้วเราคิด
ก็เดี๋ยว
แล้วเรานี่เดี๋ยวเขาต้องไปออกงานกันเราต้องส่งกำลังใจให้เขาหรือเปล่า
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทักไปหาเขาก่อนเลยเพราะว่าอยากให้กำลังใจเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยเออ
อืม
เราก็ ให้กำลังใจกันผลัดกันไปผลัดกันมา น่ารักดีครับ
แล้วเรามีวิธียังไงอยากจะเพิ่มความสนิทกับพี่ป๋อ
อืม ก็คง จริงๆจริงๆตอนนี้มันก็สนิทแบบสนิทสนิทระดับหนึ่งเลยแต่ว่าถ้าสมมติแบบ ได้อยู่หมายถึงว่าได้ทำงานด้วยด้วยกันมากกว่านี้อะไรแบบนั้นน่าจะสนิทกว่านี้
อ่าถามหน่อยสำหรับช่วงกับเธอเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ด้วงกับเธอเหรอครับตอนนี้คือ เวิร์กช็อปได้ประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนที่เคยพูดเลยคือปู basic พื้นฐานด้วยแล้วก็ แต่ว่าเรื่องบทอะไรยังไงก็น่าจะเสร็จแล้วนะเหมือนที่ได้ยินข่าวมาแล้วก็ เดือน
<laughs> ได้ยินข่าวมา
ปีปี ปีปีภายใน
พี่ไม่งานนี้พี่ไม่หานะตี
อืมห้องดำจริงๆแล้วคราวเนี้ย คือภายในปีนี้จะ มีบวงสรวงบวงสรวงแล้วเปิดกล้องแน่นอน
ติ เออเออเรียบร้อย ไปแล้วคนไม่หานนะอันนี้พี่ไม่หานนะกรณีนี้
ตีแค่ตีแค่พูดว่าเดือนเฉยๆยังไม่ยังไม่ระบุ
เออโอเค
เออ ครับ
เอออันนี้พี่ตัดไม่ได้นะเพราะมันไลน์นะ
จริง
ตีรู้ใช่ไหม
รักพี่ออฟนะ อืม
เอาแล้วเลยสรุปกันนี้คงต้องกลับไปขอกำลังใจพี่ป๋อแล้วแหละก่อนจะเข้าห้อง่ดำ
ใช ฮะ น่าจะไม่ น่าจะไม่ได้เข้านะฮะวันนี้
เออ
เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปให้กำลังใจพี่ป๋อก่อน
เอออ่ะอ่ะไม่ไม่กวนเวลาเดี๋ยวจะไปให้กำลังใจพี่ป๋อแล้วอ่ะฝากหน่อยครับ
อืม
CraftyCotton กับแฟนๆแล้วก็ฝากพวกกับเรากับแฟน
ครับผมก็ฝากแบรนด์ CraftyCotton ด้วยนะครับผม แบรนด์ที่เอาดีไซน์ตัวเองไปอยู่ใน product ต่างๆนะครับ ก็เสริมสร้างผลงานได้นะครับผม แล้วก็ฝากผลงาน Your Sky Series ที่เพิ่งจบไปนะครับ มีทั้งภาคพิเศษแล้วก็แบบปกติด้วยทั้ง ไอ จี แล้วก็ Mandee Channel นะครับผม แล้วก็ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับผมอืม
ๆอืม
แล้วก็ฝากผลงานอื่นๆในบ้านดูมันดีด้วย
อ่าฝากตี๋ตี๋หน่อยไหมฝากตี๋ตี๋ฝากตี๋ตี๋กับแฟนๆหน่อย
อ๋อ แล้วก็ฝากตี๋ตี๋ด้วยนะครับผมฝากแอปแอปลุงแอปลุง T W N P I C H ครับ
ฝากพี่ป๋อด้วยไหม
อ๋อฝากพี่ป๋อด้วยก็เป็นป๋อสุภการนะครับผม
เออ
อ่า
โอเคค่ะได้ค่ะ